สำบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคน บ่าวดุ่ยมื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวแมนอีกแล้วพี่น้อง เฮ็ดหยังอันนั้นเจ้าเฮ็ดหยัง
พันไม้
ตากแดดไปเลย
งานลอย
มื้อนี้บ่มีเวียกเฮ็ด เลยมาบักไม้ซอยบ่าวดุ่ยพี่น้องเอ้ย ดุแน่ แม่นบ่บ่าวดุ่ย
มาจังไดเกาะ
ดุแน่
บ่ดุปานใด
บ่าวดุ่ยเจ้าอย่าจม จะเป็นลูกจ้างบ้าข้อยก็มาจ้างเขาคือกัน มีเวียกเฮ็ดเนาะ มาจ้างบ่าวดุ่ย <laughs> เอาแบบงงๆอีกเลย
มาแบบงงๆเลยเนาะ
มาตัดไม้พี่น้องเอ้ย
ก็คือแบบว่า
ตัดไม้ไผนี่นะ
ตัดไม้ ตัดไม้ให้โรงงาน
โอ้
งานใหญ่งานใหญ่
มาตัดไม้ซอยบ่าวดุ่ยมื้อนี้ เอามามาสิตัดนี่คือสั่นบ่คนบ่มีแฮงนี่ แล้วแล้วต้นนี้นะ ตอนถึงเที่ยงพี่น้องเอ้ย
นั่นนะ
ตัดไม้ซอย
เห็นอยู่ผ่านะ
บ่าวดุ่ย หมวย
แล้วเรียกว่ามัน
ก็แล้วผ้าเสีย ไม้หักถาบเสีย <laughs>
โคตรเหี่ยมแดดเลย
จะแหงนี่ประพันต่อนะแม่ เศร้าเมื่อยแล้วก็แล้วต้นเดียวนี่
สองอะไร
เอานี่นี่ มาจับกล้องนี่ สิพันให้เบิ่งนี่
แทกไปนำเด้อ ซุมมันใหญ่
ป้าไปก่อนแล้วอย่างเสียงมันหลัง
แต่ ฮะ ไอ้ผู้สาวเรียน
อ่าตอนนี้กะ บ่าวแมนได้ ไปลงตัวจริงเนาะว่า
ลงตัวจริงเลย ล่ำแบบนี้ก็พันออกแล้วเนาะ
ฟันเอาลงนะ ไว้บ่บ่าวแมน
โอ้ย จิ๊บ สบายมาก
สบายมากว่าซั่น
ฮอดหลาย
โอ้เจ้าคือสิแห้งแท้ หลีออกเลยฮื้อออกให้มันเบิดเด้อมาจากแปลน
เออไปแล้วนะบ่
เออ
ลำน้อยๆเอาบ่ บ่
ส่ำใด
เล่น
บ่ หลีออกเลย
บัด ถูขากับของ
อย่าได้
นี่ผ่าบุ่มไปเลยผ่าสูไปเลย
แม่นบ่ฝ่าบุ่ม
บ่ได้ที่ชอบได้ กันผ่าบุ่ม
ฝ่าบุ่มแล้วบ่รับผิดชอบบ่ คันฝ่าบ่บุ่มเด้
หาพี่ชอบเจ้า
ให้รับผิดชอบคืน
โอ้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เจ้าคือสิแฮงแท้แต่ข้อยยังย่อบ่ได้เลย
พ่อใช้จังตัดนี่
นี่จนจากสุดปลาย
หมูปะ
ข้อยบ่เห็นใส่เจ้าอย่าใส่แม้
อืม
เจ้าอย่าใส่แม้ข้อยยังบ่ใส่
ว่าเขาหมูเสือแต่บ่มีหมูไง
นี่มันเบิดได้
เออ ยังสิบ่เบิดนะ
บ่ให้เหลือแม้แต่งาเดียว
พ่อใช้เลยจังตัดนะ
ยับมาอีกจักหน่อย
เปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพจากเกี่ยวข้าวมัดข้าว
ตัดไม้
มาทำลายป่า
อาชีพรักของบ่าวดุ่ยคือแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย แม่นบ่
บ่
หยังซะ
ก็บ่ได้ว่าอาชีพหลักเพราะว่า ยังคาเกี่ยวข้าวนะ
ตัดแล้วบ่นี่นะ
ตัดเลยตัดเลยว่าหั้นแหละ จะเบิ่งเจ้าว่าเจ้าหลีหลอนนะ
มันก็บ่หลอนแล้วเนาะก็สิไหม นี่ จะใช้สิบ่หลอนตอนนี้ฮะ โอ้ย
เจ้าสิเฮ็ดแนวใดของเจ้า
เนี่ยมันง่ายจะโค้งเลยเนาะ นี่
เฮ็ดกับปานอันเพิ่นเคยอันใด
แหลมๆเดี๋ยวบ่ให้เอาบ่ บ่ให้เป็นแหลมเด้เนาะ
บ่หลีจนจำ กะยามันซุมมันน่ะก็บ่ต้องฟันหรอกหลีออกให้มันเบิด ก็แบบว่าอยากเฮ็ดเว้าปานนายหั้นนะแบบว่าคือจะคือนายสั่งนี่แหละ
โอ้โห บ่ยังหรอกพี่น้องเอ้ย มาดูแล้วสืบเลขตลอด <laughs> พอแล้วเนาะตัวนี้เนาะ
พอแล้ว
ยืนดีๆตี
ตอนนี้เพิ่นกำลังหมุนป่าหมุนดงเพิ่นว่าแหมแดดแฮงเพิ่นว่า เริ่มสิบ่ไหวแล้วเจ้ายัง ยังไหวอยู่บ่บ่แม่น
ไว้
โอ้ยตอนนี้หมดแดงกำลังโจมตีเนาะพอขึ้นไปเหยียบกกมัน
อันลำใหญ่แบบนี้เด้
อย่ามาตัดทางนี้ หลีมาสิยาวๆ
เออ อาจจะบอกขึ้นนั่นแหละ
เอ๊ะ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 
บอกเคย
ข้อยก็บ่เคยคือกัน
แม่
พอแล้วเอาหาพอแล้ว เอาหันแล้ว อืม
ตอนนี้บ่าวดุยเขาเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย <laughs>
ก็คือแบบว่า
ให้บ่าวดุยเขาพี่เปลี่ยน
บ่แม่นเพิ่นฮ้อนแดดเนาะ
หมดแดงลาย
แม่นบ่ บ่แม่นเพิ่นย่านหมดแดงทุกคน บ่ด้วยก็เลยมาเปลี่ยนแล้วจ้ะ
โอ้ทางผมก็จะมีเสียง คนตัดอีกพี่น้องเอ้ย คือบ่เอาอันนั้นเลยดุย
เอาเอาอย่าง
จักอันเด่นแบบว่านั่นเลย
บั่นเลย
บ่ซีนน่ะเด้
มาไก่เฮิงแล้วอ่ะ
อ้าวจิหึง
โอ้คนสิไปบักคนสิไปกินอีก
บ่แล้วบัดยามซีนแล้วหั่นเด้
งานกินแล้ว
เพราะว่า
เวลาเฮาลีแล้วนี่
บ่ยามเฮาบักซุมนั่นแล้วเขาก็เอาอันนั้นมันซีนเลย
มันมันมันซ่า มันน่ะนะมันต้อง แบบว่า ต้องใส่ผ้าลี
โอ้
แต่ว่าเฮาลีแล้วมันมากมันลุกมาเขาก็ต้องเอาจักรมาตัดเป็นถอดเป็นถอด
อ๋อ บ่าวดุยเพิ่นชำนาญในเรื่องนี้ แต่บ่าวแม่นนี่บ่เคยจักเทื่อ ตัดไปส่งโรงงานบัดนี้นะ
เป็นเด็กโรงงานนะฮะ
โดย
ว้า
เออเอาไปอันนั้นน่ะเอาไป เอาไป เป็นจะได้บ่าวดุย ผ้าเจ้านี่มันอาถรรพ์น่ะลีเนาะ
บ่ไหว บ่ไหวแล้ว บ่แม่นน่ะถึกบ่ไหวแล้ว
ไว้ไว้ย่อมย่อมแดดโพด นึกปัวพวกหมุบหมุบเว้ย
งานแรกของบ่าวแมนประมาณนี้ สู้ได้ทุกสถานการณ์แบบจ้า
บ่ดุยสู้ได้ทุกสถานการณ์เพิ่นว่า ข่อยนี่บ่ได้ คันแดดนี่ข่อยยอม ผ่านแคมทาง บ่ดุยพันถา
ฮะ
พันต่อไปเจ้านะ บ่มีหยังบ่มีหยัง
ว่าก็สิลิกแล้ว
ทางพวกก็ลายบ่นั่นน่ะ
โอ้ยหายเท่าไหร่
จักโกกาวะ
ไม่อันนี้แล้วประมาณสี่สิบต้น
ฮะ
สี่สิบ
ตัวบากมื้อนี้นะ ปอโท บอกมายูคาบ่เลยประมาณ สี่สิบต้น ยังบ่ทันได้ลิหั้นใด
ฮะ
ป่า
ประมาณหาได้สิบ
ถ้าแม่นซุมเฮาบ่มาเราสิบ่รอบบ่ายพู้นบ่สิแล้ว
ประมาณรอบสองสามโมงแล้ว
ปอ มื้อ
แต่นี่จักเมียง รอบแรก
มื้อหนึ่งบ่นี่นะ
ฮะ
เสือตอนแลงน่ะสิได้มาเอาบ่
เก่งมาเลย
สมมุติมันบ่แล้วเด้ซะ
มาแล้วกะเก่งมาเลย
อ้าว
กลับมาไปขายขาไปมือเช้า ประมาณนั้น
อืม อืมประมาณนี้ สวน ไม้วิก ใหญ่บ่สวนตัวนี้น่ะเด้ย
เดี๋ยวตอนนี้
อ่ะ
ใหญ่แล้ว เอาไปแล้วได้หาโหลด
ป่า สวนใหญ่เพิ่นเอาไปประมาณห้าโล ต้องพวกที่มีพอบ่าวดุ่ยตัด เงิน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 
หมดแดงหลาย
แล้วแหละนี่นะ
แล้วแล้ว
โอ้ งานลอยอีหลีไปแหละต้นนี้เนาะ โอ้ สู้แดดสู้ฝนอีหลีเจ้านี่สุดยอดสุดยอด
ธรรมดา
มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวแมนนี่เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี